ทันโลก ทันTECH
เข้าสู่ช่วงที่2ของรายการครับ ทันโลก ทันTECH ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ใครเป็นคนคิดค้นกล้องถ่ายภาพครับ
ให้น้องพีทและน้องแพทเดาคร่าวๆว่า เรามีกล้องถ่ายภาพเราเริ่มคิดค้นกล้องถ่ายภาพ มานานแค่ไหนแล้ว
ตั้งแต่ปี
20 ปี
อุ้ยเกินนั้นน่ะเป็น100 ปีก็ยังน้อยไป
200
200 ปีก็น้อยไป
2,000
2,000 ก็เยอะไป
1,438 ปี
1,000 กว่าปี เริ่มต้นของการที่ค้นพบว่าเราสามารถเก็บภาพ ที่เรามีอยู่ที่เราเห็นเนี่ย และบันทึกภาพไว้ได้เนี่ย เกิดขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 1,000 ถ้วนเลยนะครับ
1,000 ปีที่แล้ว
ใช่คือการที่จะเกิดมาเป็นกล้องถ่ายรูปแบบอนาล็อกในยุคก่อนหน้านี้ซึ่งทุกวันนี้เราเคยพูดเรื่องกล้องดิจิตอลไปแล้วนะครับ
ครับ
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามีกล้องถ่ายรูปมาเนี่ยเกือบเป็นพันปีเนี่ยกล้องถ่ายรูปกล้องถ่ายภาพนิ่งเนี่ยนะฮะต้องใช้การคิดค้น หรือการค้นพบ ของผู้ที่เป็นนักประดิษฐ์ถึง12 คน กว่าจะมาเป็นกล้องถ่ายรูปได้ นะครับเริ่มต้นที่คนแรกเลย
เยอะมาก
คนแรกคือคุณอิบอัลไฮซัมเป็นบุคคลแรกที่ค้นพบวิธีการทำงานของกล้องโดยบังเอิญโดยที่เขาไปเจาะรูห้องของเขาเขามีห้องอยู่ห้องหนึ่งมืดมิดสนิทเลยไม่มีหน้าต่างไม่มีแสงเข้าเลยเขาไปเจาะรูห้องนั้นเจาะปุ๊บมันเกิดภาพขึ้นที่กำแพงแสงที่ลอดจากรูนั้นมันไปโผล่ที่กำแพงแล้วเป็นภาพข้างนอกที่กลับหัวอยู่กลับหัวจากซ้ายเป็นขวาเขาถึงได้ค้นพบครั้งแรกว่าถ้าเรา มี ห้องมืดๆแล้วเราเปิดรับแสงให้ทะลุเข้ามาโดยการบีบลำแสงเล็กๆลำแสงที่ได้เนี่ยมันจะนำเอาภาพจากข้างนอกเนี่ยมาแสดงอยู่ข้างในได้
เจ๋ง
ผ่านมาอีก600 ปี
โห
ครับ
600 ปี
เพราะว่าสิ่งที่คุณอัลไฮซัมเขารู้เนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกใครเขาก็แค่ค้นพบว่าเอ้ยฉันสามารถเอาภาพจากข้างนอกมาโผล่ในกำแพงได้แค่นั้นแหละหลังจากนั้นมาครับนักวิทยาศาสตร์คนที่น้องแพทเคยนำเสนอไปแล้วนั่นก็คือท่านโยฮันเนสเคปเลอร์
โยฮันเนสเคปเลอร์
นะฮะโยฮันเนสเคปเลอร์นี่แหละเป็นคนที่ทดลองเอาทฤษฎีนั้นนะลองมาสร้างเป็นกระจกชิ้นหนึ่งเขาทำกระโจมขึ้นมาเพื่อปิดแสงจากภายนอกแล้วเอากระจกชิ้นนั้นนะไปตั้งอยู่บนยอดกระโจมให้มันมีเลนส์ขยายฉายภาพลงมาได้ฉายภาพลงมาแล้วก็เห็นภาพลงมาบนกระดานที่พื้นจริงๆด้วยโยฮันเนสเคปเลอร์จึงเรียกสิ่งนี้ว่า
ครับ
หลังคาโค้ง จากความมืด
หลังคาโค้งจากความมืด
แปลเป็นภาษาลาตินว่า Camera Obscura Obscura แปลว่าห้องมืด แล้วก็ ทำหลังคาโค้งหลังคาโค้งก็สามารถส่องลงมาแล้วกลายเป็นกล้องถ่ายภาพ จึงกลายเป็นคำเรียกของกล้องถ่ายภาพมาจนถึงปัจจุบันเรียกว่าคาเมรานั่นเอง
Camera
นี่คนที่ตั้งคำนี้ขึ้นมา
Camera
คือคุณโยฮันเนส เคปเลอร์นั่นเอง
โยฮันเนส โยฮันเนส
นะครับ หลังจากนั้นก็ยังไม่มีการบันทึกภาพครับมีคุณโยฮันซานครับในปี 1685 เป็นผู้ออกแบบทฤษฎีเดียวกันกับโยฮันเนส เคปเลอร์แต่ว่าทำให้มันมีขนาดเล็กลงแต่เรายังบันทึกภาพไม่ได้เลยจนกระทั่งปี 1814 ภาพถ่ายภาพแรกของโลกจึงเกิดขึ้น คุณโจเซฟ นิโซฟอร์เนียฟคนนี้เป็นชาวฝรั่งเศสเขาทดลองทำอะไรบางอย่างครับเขาเอาน้ำยาเคมีตัวหนึ่งมาทาลงบนแผ่นเหล็กเสร็จแล้วก็อยู่ในห้องมืดไม่มีแสงเข้าแล้วเขาทดลองโดยการเปิดหน้าต่างแวบเดียวเปิดหน้าต่างช่วงเวลาเดียวเปิดหน้าต่างไปแวบแล้วก็ปิดเลย แสงก็พุ่งเข้ามาโดนน้ำยาเคมีนั้น พอการเวลาผ่านไปน้ำยาเคมีนั้นแห้ง เปิดหน้าต่างมาดูอีกทีหนึ่งภาพหน้าต่างข้างนอกอ่ะ ถูกบันทึกไว้บนแผ่นเหล็กนี้เรียบร้อยนั่นคือภาพแรกภาพถ่ายภาพแรก
บนโลก อยู่บนเหล็ก
ของโลก อยู่บนแผ่นเหล็กโดยคุณนิโซฟอร์เนียฟหลังจากนั้นก็เริ่มมีการพัฒนาวิธีการที่จะบันทึกภาพให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยคุณหลุยชาร์กมังเตดาแกก็พยายามที่จะหาวิธีการพัฒนาสารเคมีที่จะบันทึกภาพให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นให้ถ่ายภาพได้เร็วขึ้นให้อยู่คงทนมากขึ้นโดยใช้แผ่นโลหะทองแดงอาบสารประกอบสารเคมีที่ประกอบด้วยจะทำจากแร่เงินเขาเรียกว่า
สังกะสี มังเตดา
silver iodide เปิดรับแสงได้น้อยลงก็สามารถบันทึกภาพลงไปบนแผ่นทองแดงได้ทฤษฎีนี้จึงถูกตั้งชื่อว่า ดาแกโรไทป์ในเวลาต่อมา
Daguerreotype
นี่นะครับ ต่อมาครับคุณโจเซฟเพชรวาวนะครับนักประดิษฐ์กล้องชาวฮังการีนะครับได้เลนสร้างเลนส์ถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายภาพคนเป็นภาพแรกถือว่าประสบความสำเร็จในการถ่ายภาพ
เพชร
portrait ภาพแรกทฤษฎีการถ่ายภาพก็ถูกพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับคนที่ค้นพบสูตรสารเคมีแล้วคนที่ทำให้เราคุ้นเคยมากที่สุดคือใครครับ เจ้าของโลโก้สีเหลืองๆแล้วมีแฉกๆมีตัว K ตัว O ตัว D ตัว A ตัว K
อ๋อ
รู้จักโกดักไหม
ไม่
อ้าวเกิดไม่ทันรุ่นนี้เกิดไม่ทันรุ่นนี้รู้จักนะฮะโกดักนั่นก็คือคุณจอร์จอีสแมนนั่นเอง
ไม่รู้จักค่ะ โอ้จอร์จอีส
คุณจอร์จอีสแมนก็คิดค้นแผ่นฟิล์ม
เขาเป็นผู้ชายอ๋อ
แล้วก็ทำม่านชัตเตอร์ขึ้นมาแล้วก็สลับสับแสงเข้าไปในฟิล์มฟิล์มอาบเคมีปุ๊บเอาฟิล์มนั้นไปล้างไปแช่ในน้ำยาในห้องมืดพอฟิล์มนั้นแห้งออกมาก็กลายเป็นภาพถ่าย
โอ้
เกิดเป็นกล้องถ่ายภาพโกดักอีสแมนตั้งแต่นั้นแล้วก็เกิดเป็นฟิล์มภาพยนตร์ด้วยในเวลาต่อมาซึ่งอันนี้เริ่มต้นกันที่ปี 1900 ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นการพัฒนาแล้วมันไม่ใช่การคิดค้นละนะฮะคนที่ทำกล้องไลกานะครับคุณออสการ์บานักก็สร้างกล้องไลกา 35 มิลลิเมตรขึ้นมาแล้วก็คุณวิลเลียมเฮอร์เชลคุณคนนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์เขาเป็นคนกำหนดคำว่าการถ่ายภาพขึ้นมานั่นคือ
วิลเลียม
photography ถ้าโลกนี้ใครตั้งชื่อคาเมล่าคือโยฮันเนสเคปเลอร์แต่ถ้าใครตั้งชื่อรูปถ่ายว่า
กราฟิก
photo ก็ต้องยกให้วิลเลียมเฮอร์เชลแถมให้อีกคนหนึ่งคุณเอ็ดวินแลนด์เป็นผู้คิดค้นกล้องโพลารอยด์
โพลารอยด์
ถ่ายปุ๊บแลบลิ้นออกมาแฟบเอามาสะบัดสะบัดเป่าๆแล้วได้รูปเลยไม่ต้องเอาไปล้างไปอัดกล้องโพลารอยด์นะครับซึ่งคุณที่คิดค้นก็คือคุณเอ็ดวินแลนด์นะฮะนี่ฮะทำให้เราได้เรียนรู้กันนะครับในประวัติศาสตร์ว่าใครกว่าจะมาคิดค้นเป็นกล้องถ่ายภาพหรือเป็นกล้องถ่ายรูปสมัยใหม่ยุคดิจิตอลทุกวันนี้ได้นะโอ้โห
อ๋อ
นะ ถ้าไม่มี12คนนี้หรือถ้าไม่มีคนก่อนหน้านี้ที่คิดค้นมานะครับจอร์จอีสแมนก็ไม่สามารถทำกล้องถ่ายรูปได้แล้วลูกน้องจอร์จอีสแมนนี่แหละเป็นคนคิดค้นกล้องดิจิตอลขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่าโกดักเนี่ยไม่พัฒนาตัวเองก็เลยพลาดท่าจนกระทั่ง ล้มละลายไปในที่สุดนะฮะทุกวันนี้ก็เหลือแต่สิทธิบัตรนะครับที่เอาไว้เป็นอนุสรณ์สำหรับโลกใบนี้นะครับ
อืม